นะท่านพิจารณาปฏิกูลเสร็จแล้วก็พิจารณาถึงรูปธรรมและตอนนี้มาพิจารณานามธรรมแล้ว นั้นไอ้ความแปรปรวนเสื่อมไปผุพังนะแห่งรูปนั้นในกายนั้นและแห่งจิตเจตสิกอันอาศัยกายนั้น และเมื่อจิตและเจตสิกปรากฏโดยความเป็นภัย เพราะว่าไอ้ที่กายมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอยู่ที่จิต ใช่ไหมมันมีการฟ้อนรำมีขับร้องเปลี่ยนแปลงได้ก็เนื่องจากจิตนั้นน่ะเพราะนั้นไอ้ภัยหรือว่าไอ้บ่วงมัจจุราชในนี้มันเกิดจากจิตไอ้จิตเจตสิกเนี่ยเป็นภัย เหมือนเมื่อยักษ์และรากสดเป็นต้นปรากฏอาทีนวโทษก็คืออาทีนวญาณนั่นเอง นะอาการที่เห็นด้วยความเป็นโทษเป็นภัยเนี่ยนะ เป็นอันมากอาทีนวโทษอาการเป็นอันมากปรากฏแก่เราในเพราะเหตุนั้น และย่อมได้รับอานิสงส์ในพระนิพพานโดยเป็นปฏิปักษ์ต่ออาทีนวโทษนั้นก็คือถ้าเห็นว่า ร่างกายจิตใจจิตเจตสิกเนี่ยเป็นโทษเป็นภัยขันธ์ห้าสังขารทั้งหลายเป็นโทษเป็นภัยนะก็จะมีอานิสงส์ก็คือทำให้น้อมไปในพระนิพพานนั่นเอง ความเบื่อหน่ายย่อมสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งอาทีนวานุปัสสนา การตามพิจารณาเห็นโทษคือนิพพิทาญาณ นะสำเร็จแล้วในหทัยของเรา จิตในการจับรูปธรรมก็คือในการยึดมั่นถือมั่นรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้นแม้เพียงครู่เดียวก็ไม่ปรากฏ นะถ้าเบื่อหน่ายมันจะคลายกำหนัดนะ ปกติของเราเนี่ยคลายหรือว่ายึด นะก๋วยเตี๋ยวเมื่อเช้าอร่อยไหม ฮะ ยังไม่ได้กินเลย ฮะไม่ขายเหรอ
ไม่ได้ขายโยมไม่ได้ขาย
อ้าวเอ๊ะรู้สึกพระได้ฉันเนี่ย
ได้ขายค่ะได้
อ๋อให้พระฉันก่อน นะโยมต้องรอไว้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นปกติแล้วเราก็จะยึดมั่นถือมั่นในรูปธรรมในนามธรรมทั้งหลายแต่ว่าถ้าพิจารณาเห็นโดยความเป็นภัยโดยความเป็นโทษเนี่ยนะจิตมันก็จะคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในนามธรรมรูปธรรมหรือว่าสังขารนั้นๆนะ โดยที่แท้ เกิดแต่เพียงวางเฉยในรูปธรรมและนามธรรมนั้นเท่านั้นอันนี้ญาณไหน สังขารุเปกขาญาณ ด้วยอำนาจความเป็นผู้ใคร่จะพ้นก็คือญาณไหน มุญจิตุกามยตาญาณนะก็เป็นปัจจัยกับสังขารุเปกขาญาณนะ จิตตังวิมุตจิ ความว่าจิตของเราได้หลุดพ้นแล้วจากสัพพกิเลสโดยลำดับแห่งมรรค ในเมื่อโลกุตตรภาวนาเป็นไปอยู่ด้วยเหตุนั้นท่านจึงแสดงเหตุเกิดขึ้นแห่งผล จึงอยู่ในขณะแห่งมรรคจิตกิเลสทั้งหลายชื่อว่าย่อมหลุดพ้นในขณะแห่งผลกิเลสชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว นะบรรลุง่ายไหม ของเรานี่มีสิทธิ์เป็นอย่างนี้ไหมเดินไปบิณฑบาต ไปเจอผู้หญิงนะเอาอาหารมาใส่บาตรก็เห็นเป็นกระดูกเลย เคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหม อาจารย์สุพลเล่าให้ฟังเหมือนกันเล่าต่อมา รู้สึกจะเป็นพวก ดาราด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะใช่ป่ะ ไปบิณฑบาตไปบวชต่างจังหวัดไปบิณฑบาตเจอสาวมาใส่บาตร นะตาก็เหลือบไปดูหูยมือสวยจังเลย นะไปดูขาก็หูขาสวยจังเลย นะแต่ไม่กล้ามอง ไม่กล้ามองหน้านะยังสำรวมกลับไปวัดแล้วนอนไม่หลับ นะคิดถึงมือถึงเท้าอยู่คืนนั้นก็นอนไม่หลับเลย นะตกลงก็เอายังไงแน่นะเดี๋ยวไม่หลับพรุ่งนี้มีปัญหา เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูหน้ากันแล้วกันนอนนะเองนะนอน <laughs> บอกกับจิตให้นอนพรุ่งนี้จะให้ดูหน้า จิตมันก็เชื่องนะ ถ้าบอกจะให้ดูหน้าเนี่ยมันก็นอนจริงๆ ตกลงพรุ่งนี้เช้าก็ไปรับบาตรไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็มาใส่บาตรอีก ก็เลยเหลือบไปดูหน้าเท่านั้นเองอ่ะเขาก็เลยโพสต์ลงมาว่าใครช่วยผมทีตอนนี้ผมทนอยู่ไม่ได้แล้ว ดูดิ นะกิเลสนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีกรรมฐานอยู่เนี่ยนะ ไม่รอด พระสึกพระผู้หญิงนี่นับจำนวนสถิติถ้วนไหมเนี่ย ฮะ ไม่ถ้วนเมื่อปีที่แล้วก็สึกไป2 รูปใช่ไหมพระรักษาวินัย นะอันนี้ก็ พระเราถ้าไม่มีมาตรการหรือว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้นะก็ไม่รอดหรอกนะโดยเฉพาะแบบ พวกที่ยังไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรใช่ป่ะบวชตั้งแต่เป็นสามเณรหนุ่มๆอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่รู้เรื่องอะไร แล้วก็ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ชอบมาใส่บาตรชอบมาดูแลพระด้วย เจอกันบ่อยมากขึ้นมากขึ้นก็กลายเป็นอะไร ทัศนะสังสักขะใช่ไหมแล้วก็มีการพูดจามีได้ยินเสียง สวนาสังสักขะก็มีการเจรจาโต้ตอบกัน ก็เรียกว่าเป็นอะไร สัลลปนาสัลลปนะสัลสักขะ การเจรจากัน มีการเจรจาเสร็จก็มีการถวายของกันอีกด้วยนะถวายของโอ้โหของนี้มาถวายเรานะเอาไปเก็บไว้เลยบูชาเลย <laughs> กลายเป็นอะไรปริโภคะสังสักขะ นะในที่สุดคิดถึงไปคิดถึงมาในที่สุดก็คือ กายะสังสักขะเหมือนกับสามเณรรูปหนึ่งใช่ไหม สามเณรรูปหนึ่งไปเจอสามเณรีตอนอายุ7 ขวบนะไปบิณฑบาตเจอกันก็เลยเขาเอาข้าวต้มมาถวายบาตรสามเณรมาจับบาตรร้อน จับพลิกไปพลิกมาสามเณรีก็มีวลัยงา ก็เลยสามเณรเอานี้ไป นะก็ประทับใจโอ้โหเก็บเอาไว้เลย ผ่านไป60 ปี นะ60 ปีผ่านไปก็ยังเก็บไว้อีกนะ <laughs> อายุพรรษา60แล้วก็เดินทางไปที่หนึ่งในเกาะลังกาเนี่ยไปเจอกันในงานอะไรก็ไม่รู้อะนะ พระคุณเจ้ามาจากไหนอ๋อฉันอยู่หมู่บ้านนั้นอ๋อดิฉันก็มาจากหมู่บ้านนั้นนะเจ้าคะ นะฉันยังจำได้ตอนที่ฉัน7 ขวบอะฉันถวายวลัยงาให้สามเณรรูปหนึ่ง สามเณรรูปนั้นนะฉันเองตกลงสึกเลยไปอยู่ด้วยกันอายุ60จะสึกไปทำอะไรเนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมว่าไอการเห็นการดึงเนืองหรือว่าการได้ยินได้ฟังหรือว่าการมาใช้ของร่วมกันนะในที่สุดก็คือต้องกลายเป็นกายสังสักขะ นะนี่คือแบบไม่สำรวมไม่มีกรรมฐานและมีการระวังไง นะต้องมีการระวังภัย ถ้าไม่มีการระวังภัยนะก็คือแบบไว้ใจอะไรก็ไม่ได้แม้ขันธ์ห้าเนี่ยไว้ใจได้ไหมขันธ์ห้านี่ นะขันธ์ห้าตัวเรายังไว้ใจไม่ได้เลยจะไปไว้ใจขันธ์ห้าคนอื่นได้ไง นะไอ้เจ้าเมียคนที่สี่เนี่ยรักมากเลยอะ แต่มันก็ทรยศประจำ นะ ของโยมก็สามีคนที่สี่นะ อ้าวคุยปฏิจจบาทให้ฟังนิดนึง ปฏิจจบาทจะมีองค์12นะ ทุกคนเนี่ยมีอวิชชาก็คือความไม่รู้ความไม่รู้ในธรรมกิยาง ไม่รู้ในอริยสัจสี่ไม่รู้ในขันธายตนะที่เป็นอดีตขันธายตนะที่เป็นอนาคตขันธายตนะทั้งอดีตอนาคตก็คือปัจจุบันนี้ และไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาท เพราะนั้นการศึกษาปฏิจจสมุปบาทจะช่วยทำให้ละอวิชชาได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเพียงการศึกษาเท่านั้นจะต้องเอามาอบรมเจริญเพราะอวิชชาเนี่ยมันเป็นข้าศึกแก่วิชาถ้าเรามีวิชาอวิชชาก็จะดับวิชาคือปัญญานะ อวิชชาเป็นปัจจัยกับสังขารสังขารก็คือบาปบุญสังขารมีกี่ประการ สังขารในที่นี้หมายถึงสังขารสามเขาเรียกว่าอภิสังขารนะอปุญญาภิสังขารปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขารอปุญญาภิสังขารก็คือ เจตนาในอกุศลจิต12นะปุญญาภิสังขารก็คือ เจตนาในมหากุศลจิต8และรูปาวจรกุศลจิต5 13ดวงนี้นะเป็นปุญญาภิสังขารส่วนอาเนญชาภิสังขารก็ เจตนาในอรูปฌานกุศล สี่ดวงเป็นอาเนญชาภิสังขารเอาแล้วเจตนาในมหากิริยาล่ะไม่เป็นอภิสังขารไม่เป็นอาเนญชาภิสังขารหรือ เป็นอาเนญชาเปล่า เป็นอาเนญชะไม่หวั่นไหวแต่เป็นอาเนญชาภิสังขารหรือเปล่า เพราะอะไรถึงไม่เป็น เพราะไม่ได้ทำให้เกิดวิบาก เจตนาในอรูปาวจร กิริยาและอรูปาวจรวิบากไม่เป็นอภิสังขารเพราะไม่ได้ทำให้เกิดวิบาก คือไม่ได้ทำให้เกิดวัฏฏะต่อไปมันไม่ให้ผลอะไรนี่ แต่ว่าเจตนาในกุศลอกุศลถึงจะเป็นอภิสังขารและเจตนาใน มรรคจิตสี่ดวงเจตนาในมรรคกุศลสี่ดวงเป็น อภิสังขารหรือเปล่า นะเป็นอภิสังขารไหม เป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็นอภิสังขารปรุงแต่งภพ นะอภิสังขารนี่หมายถึงว่าต้องปรุงแต่งภพไงท้ายเกิดในภพใหม่ไงแต่ว่าเจตนาในมรรคจิตนั้นทำลายภพ มาทำลายภพชาติไม่ก่อให้เกิดแต่ว่าให้ผลเป็นวิบากไหม ให้ผลเป็นวิบากเป็น เขาเรียกว่า อริยวิหาร ผลจิตนะ เป็นอริยวิหารเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยะ นะเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมด้วยนะ เป็นทิฏฐธรรมแบบอุกฤษเลย นะเพราะอะไรเพราะว่าให้ผลในชาติต่อไปได้เปล่า ให้ผลในชาติต่อไปได้ไหม คือไม่ได้ให้ผลในชาติต่อไปหรอกแต่ว่าไปเจริญในชาติต่อไปได้เช่นโสดาปัตติมรรคตายในชาตินี้แล้วไปเกิดในเทวโลกยังสามารถเจริญนะโสดาปัตติผลได้ไหมเข้าผลสมาบัติได้ไหม ได้แต่ไม่ใช่เป็นการให้วิบากใหม่เป็นวิบากเก่านั่นแหละ แต่เรียกว่าเป็นทิฏฐธรรมเวทนียธรรมอย่างอุกฤษคือถ้าได้บรรลุแล้ว เสวยความสุขนี้ได้เลย
ต้องรอ7 ขวบก่อน
ต้องรอ7 ขวบ หมายถึงว่าเกิดในชาติใหม่ใช่ไหม นะอันนี้ก็ไม่มีแสดงไว้นะ ไม่มีแสดงไว้อะแต่ในระหว่าง7 ขวบนั้นนะท่านจะทำบาปไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีการทำบาป
อ๋อเขายังไม่รู้เดียงสา
รู้ตัว นะถามว่าเด็กพวกนี้นะมันสามารถฆ่าสัตว์ได้หรือเปล่า เด็กทั่วๆไปอ่ะสามารถฆ่าสัตว์ได้ไหมอายุ 2-3 ขวบสามารถไหว้พระได้ไหมเขามีความคิดแล้วนะ
เขาเห็นเป็น
ใช่แต่ว่าอันนี้ท่านเป็นพระอริยบุคคลแล้วไม่มีเชื้ออนุสัยที่จะทำให้เกิดการล่วงศีลแล้วอ่ะ เพราะนั้นมันก็เป็นอัตโนมัติถึงแม้ท่านยังไม่รู้เดียงสาอะไรยังไม่อะไรแต่ว่าเจตนาเหล่านี้ไม่มีแล้วเจตนาในการฆ่าสัตว์เจตนาในการที่จะพูดปดเจตนาในการที่จะทำอกุศลบาปกรรมล่วงศีลไม่มีแล้ว กลายเป็นอัตโนมัติไปเลย
เกิดมาเป็นชาวพุทธไหมครับเกิดในสังคม
ไม่มีแสดงนะไม่มีแสดง คิดว่าคือไม่น่าจะมากลับมาเกิดมนุษย์ด้วยซ้ำไป แต่ว่าเขามีแสดงว่ากลับมาในกามภูมิได้สกทาคามีนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยเป็นพระโสดาบันต้องไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูงแล้ว ใช่ไหม ไอ้ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์น่ะยังไม่มีตัวอย่างเลย พระโสดาบันที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ยังไม่มีตัวอย่างนะ ไม่มี แล้วก็พระสกทาคามีอ่ะมีแสดงไว้ว่ากลับมาสู่กามภูมิได้อีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่มีตัวอย่างเลยว่าใครกลับมาเกิด มันจะกลับมาเกิดได้ไงเมื่อกุศลท่านทำมาแบบอุกฤษจนกระทั่งเป็นพระอริยบุคคลแล้วอ่ะ มันมีแต่ประณีตสูงขึ้นไปอย่างพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแรงปรารถนาของท่านนะไม่งั้นท่านจะต้องไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูงแต่ท่านไปปรารถนาเกิดอยู่ในชั้นจตุมหาราชเพราะไปอยู่ที่นั่นมานาน ใช่มันก็เลยไอ้ความผูกพันเห็นไหมความผูกพันมันก็นำไปเกิดแต่โดยปกติแล้วมันต้องไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูงแล้ว นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนี่นะยังไม่เห็นเลยนะแต่ว่าของ ท่านพระโชติกะ นะท่านโชติกะอันมาอ่านหนังสือท่านบอกว่าท่านขอให้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ท่านจะได้มาเผยแพร่ศาสนาอีก ปรารถนาด้วยความเข้าใจถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ไม่รู้นะ แล้วมันทำไมต้องเป็นโสดาบันก่อนล่ะก็ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ไปเลยสิ
ไม่ยาว
ไม่ต้องการยาวแต่ต้องการช่วยศาสนา <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นความวิจิตรนะแต่ว่าตัวอย่างในพระไตรปิฎกอรรถกถาไม่มีเลยมาที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่นี่นะไม่มีหรอก มาดูต่อนะ ตกลงก็สังขารนี่หมายถึงอภิสังขารก็คือเครื่องปรุงแต่งที่ทำให้มีการเวียนว่ายตายเกิดนะนั้นโลกุตระเจตนาไม่เป็นอภิสังขารสาม อภิสังขารสามเป็นเจตนาในอกุศล12นะมหากุศล8รูปาจรกุศล5อรูปาจรกุศล4ทั้งหมด29ดวง นะโลกียะกุศล กับอกุศล12โลกียะกุศล17 29ดวงนี้ นะเป็นอภิสังขารสังขารทำให้เกิดวิญญาณวิญญาณคืออะไร วิญญาณก็คือ จิตแต่จิตในที่นี้ต้องเป็นจิตชาติวิบาก32ดวงเท่านั้น นะคืออะไรบ้าง อเหตุกะวิบากเท่าไหร่ เหตุกะวิบากเหตุกะจิตทั้งหมดมี18ดวงเอาอเหตุกะกิริยาออก3เหลือเท่าไหร่ นั่นแหละอเหตุกะวิบาก15ดวง นะมหาวิบากเท่าไหร่8ดวงรูปาวจรวิบากเท่าไหร่5ดวงอรูปาวจรวิบาก4ดวงรวมทั้งหมดกี่ดวง เดี๋ยวคิดก่อน15กับ17เป็น32นะโลกียวิบาก32ดวงแต่วิบากทั้งหมดมี36ผลละจิต4ไม่เอาเพราะไม่ได้อยู่ในวัฏฏะไง นะเพราะฉะนั้นวิญญาณในที่นี้ต้องหมายถึงโลกียวิบาก32ดวงเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งเรามีวิญญาณที่เกิดจากสังขารหรือเปล่าวันวันหนึ่ง มีไหมแล้วเราสร้างสังขารใหม่หรือเปล่าวันวันหนึ่งเมื่อเช้านี้ก็สร้างไปเยอะตอนนี้กำลังสร้างอยู่ด้วยนะ แต่ว่ามันมีปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้แม้ยังเป็นสังขารอยู่ในปฏิจจสมุปบาทฝ่ายข้างเกิดนะแต่มันก็จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยที่ทำให้เป็นปฏิจจสมุปบาทฝ่ายข้างดับได้ด้วย นะจะมีอุปนิสัยเป็นบารมีนะการฟังธรรมะของเราการให้ทานของเราเนี่ยเป็นอภิสังขารที่ทำให้เกิดวิญญาณปฏิสนธิใหม่ให้เกิดวัฏฏะต่อไปนะ แต่ด้วยแรงอธิษฐานด้วยความเข้าใจด้วยอำนาจของบารมีนั้นจะเกื้อกูลให้เราค่อยๆออกจากวัฏฏะได้ แต่ว่ายังเป็นปฏิจจสมุปบาทฝ่ายข้างเกิดอยู่สติปัฏฐานนี้ยังเป็นโลกิยะอยู่นะ ยังเป็นทุกขสัจอยู่นะแต่ว่ามันเกื้อกูลแก่มรรคสัจ คราวนี้วิญญาณ32ดวงเนี่ยก็เป็นปัจจัยแก่นามรูป นะวิญญาณ32นี่ทั้งปฏิสนธิการและปฏิการนะ ปฏิสนธิการมีกี่ดวงวิญญาณปฏิสนธิกี่ดวง19ดวงอะไรบ้าง สันติ2มหาวิบาก8มหากตาวิบาก9ทั้งหมดก็19ดวงไง ทั้งปฏิสนธิกาลและของโยมมีกี่ดวงปฏิสนธิ ดวงเดียวคือ ของเราอ่ะมีได้8ดวงไม่รู้ดวงไหน ใช่ไหม นะของโยมบางคนก็อาจจะมีอุเบกขาสันติรณกุศลวิบากก็ได้ใครยกมือ แล้วตีนที่ของโยมเป็นมหาวิบากญาณสัมยุตหรือญาณวิปยุต ญาณสัมนะของพระอาจารย์นี่ญาณสัมของโยมล่ะ สัมเหมือนกันนะ เอาสัมไว้ก่อนนะมั่วหรือเปล่าโยม นะไม่ได้รู้จริงนะไม่มีใครรู้จริงเลย นะเพียงแต่ว่าเราคาดเดา เอาแต่ที่แน่ๆคือต้องเป็นมหาวิบาก นะแต่ว่าดวงไหนเนี่ยยังไม่แน่นอนเคยสังเกตไว้นั่นเองคนไหนเนี่ยไม่ค่อยมีทุกข์มีร้อนอย่างโยมม้วยนี่แกไม่ค่อยทุกข์ร้อนอะไรใคร ก็อาจจะเชื่อได้ว่าอาจจะเป็นอุเบกขาหรือเป็นโสมนัส อาจจะเป็นโสมนัสนะโยมอ้อยนี่ทุกข์ร้อนมั้งวะเนี่ย ฮะ มึน มึนนะ แหมมีลูกเก่งอภิธรรมแล้วทำไมแม่ไม่ยอมเก่งอภิธรรม ฮะ ต้องไปเรียนนะต้องสนใจบ้างนะ อริยทรัพย์ที่เอาติดตัวตามไปคนอื่นเขารู้ได้เราก็ต้องรู้ได้สิตั้งจิตไว้อย่างนี้เสมอๆแล้วก็ต้องมีการฝักใฝ่ด้วยนะ นี่เป็นชีวิตจริงของเราไม่ได้อยู่ในตำรานะปฏิทิวิญญาณก็ผ่านมาแล้วแต่ว่าประวัติวิญญาณของเราเนี่ยจิตเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสวันๆเกิดมากมายเลยมันเป็นผลของสังขารในอดีตก็คือทำกรรมดีกรรมชั่วมานั่นแหละ นะวิญญาณเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยแก่นามรูปนามคืออะไร นามก็คือเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยไม่เกิน35ดวง เจตสิกที่เกิดร่วมด้วยนะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นมหาวิบากก็เท่าไหร่33ดวงนะถ้าเกิดเป็นอเหตุกวิบากเท่าไหร่ แล้วเกิดวิบากก็12ดวง นะ2ดวงถ้าเป็นรูปาจรวิบากก็15ดวงเพราะฉะนั้นนามก็คือเจตสิกไม่เกิน35รูปล่ะรูปคืออะไร รูปคือกรรมชรูป18จิตตชรูป15เพราะว่าวิบากจิตตชรูปได้ด้วยนะ วิบากจิตตชรูปวิญญาณเนี่ยสามารถให้เกิดจิตตชรูปได้ นะแต่ว่าปฏิสนธิวิญญาณจะมีกรรมชรูป18นะเพราะฉะนั้นนามก็เป็นปัจจัยกับนามรูปนี่ไม่ใช่ตัวตนเลยนะ แต่มันอยู่ในตัวเราที่เราสำคัญว่าเป็นตัวเรา นะถ้าเรามาแยกแยะมาพิจารณาจะรู้ว่าโอ้มันเป็นเรื่องของวนเวียนเรื่องของปัจจัยเนี่ย นะไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเลยอะแล้วนามอยู่ที่ไหนรูปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราต้องมาสังเกต ต้องมาวิเคราะห์ตอนนี้พุทธเจ้าสอนให้เราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ นักวิทยาศาสตร์นี้ช่างสังเกตไหม ช่างวิเคราะห์หรือเปล่าช่างคิดตั้งทฤษฎีไหม นะแล้วเขาก็ นักวิทยาศาสตร์นานๆมาคิดทีนึงหรือเปล่า นะ จะกินจะนอนจะฉี่จะอะไรบางคนไม่ยุ่งกับภรรยาสามีตัวเองเลยนะมัวแต่ไปเข้าห้องทดลองอยู่เนี่ยในที่สุดก็เป็นม่าย <laughs> เมียทิ้ง <laughs> เพราะอะไรสนใจวิทยาศาสตร์มากกว่า เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยพุทธเจ้าก็สอนให้เราเนี่ยเอานิสัยแบบวิทยาศาสตร์เลยนะต้องเรียนรู้ทฤษฎีมาเสร็จแล้วมาสังเกต มาวิเคราะห์มาใคร่ครวญมาคิดค้นนะมาตั้งสมมติฐาน นะแล้วก็ฝักใฝ่สนใจนะมันก็จะทำให้มีการพัฒนาความรู้ความคิดและในสุดก็สามารถที่จะเห็นแจ้งได้ด้วยนะ นามรูปเป็นปัจจัยเกิดสลายตนะอะไรคือสลายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันคือ นามรูปนั่นเอง นะแต่ว่านามรูปพิเศษ ถ้าเกิดไอ้รูปธรรมดาเนี่ยมันไม่ค่อยพิเศษแต่ไอ้รูปที่ตรงนี้มันพิเศษนะ พิเศษตรงที่ว่ามันสามารถที่จะทำให้เกิดการรับข้อมูลได้ นะไอ้ธาตุดินน้ำไฟลมเนี่ยนะ ทุกส่วนในร่างกายมันรับข้อมูลอะไรได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นรูปที่รับกระทบ รูปที่มีความสามารถรับกระทบจะต้องเป็นรูปที่ผ่องใส และสามรูปทั้งห้าเนี่ยมันเป็นรูปที่ผ่องใสสามารถที่จะรับกระทบสีทางตา นะรับกระทบเสียงรับกระทบกลิ่นรับกระทบรสรับกระทบโผฏฐัพพะ ก็เลยทำให้ไอ้เจ้าวิญญาณมาเกิดที่ตาแล้วก็รับสีไป วิญญาณเกิดที่หูเกิดที่จมูกเกิดที่ลิ้นเกิดที่กายรับสีแล้วก็ไปส่งต่อ นะจากวิญญาณส่งต่อให้อะไรส่งต่ออารมณ์ให้ใคร ให้สัมปติชนะสัมปติชนะส่งต่อให้ สันติรณะสันตินะส่งต่อให้ วัฏนะนี่ก็เป็นการเริ่มประมวลนะ ก็วัฏนะส่งต่อให้ชวนะตอนนี้แหละเริ่มที่จะอ่านเริ่มที่จะเก็บข้อมูลแล้วมันก็จะเกิดหลายรอบ นะอันนี้เป็นปัญจทวารนี่เป็นทางตานะแต่ทางใจมันก็จะเริ่มรวบรวมสลับกันกับทางตาทางตาก็รับข้อมูลสีมาทางใจก็รวบรวมเก็บไว้แล้วก็เริ่มที่จะประมวลผล ประมวลออกมาว่าไอ้สีเนี่ยมันคืออะไร มีความหมายว่ายังไงชื่ออะไร นะมันก็จะมีการประมวลกันอย่างเงี้ย เพราะนั้นรูปทางตาหูจมูกลิ้นกายคือสัทธรูปห้าเนี่ยมีผลมากก็เลยเรียกว่าเป็นอายตนะห้า อายตนะภายในด้วยนะ อายตนะภายนอกล่ะ อะไรบ้าง สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อายตนะภายนอกอยู่ในตัวเราหรือเปล่า อยู่และอายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ในตัวของคนอื่นมีไหม ตกลงแล้วมันเป็นภายในหรือภายนอกแน่ นะอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกาย ของคนอื่นเป็นภายในหรือภายนอก ฮะ แล้วสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในตัวเราเป็นภายในหรือภายนอก อ้าวเริ่มสับสนแล้วนะ สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในตัวเราเป็นภายในหรือภายนอก ฮะ สับสนเลยนะ ตัวลงตาหูจมูกกายใจ นะในตัวเราเป็นภายในของตัวคนอื่นเป็น
ภายในของเขา
ให้รู้นะ ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของอายตนะภายในภายนอกเนี่ยนะตาหูจมูกลิ้นกายใจประสาทรูปห้าต้องเป็นภายในอย่างเดียว สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอยู่ที่ไหนก็ต้องเป็นภายนอกอย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นอายตนะมันไม่มีคนไม่มีสัตว์หรอก เป็นอายตนะนะไม่มีคนไม่มีสัตว์ ทำไมตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงเรียกว่าเป็นภายในทำไมสีเสียงโผฏฐัพพะทำไมถึงเรียกว่าเป็นภายนอกเพราะอะไร
มีความสำคัญมากกับ
มีความสำคัญ ถ้าคนสำคัญก็เรียกว่าเป็นคนใน คนสำคัญน้อยกว่าก็เรียกว่าเป็นคนนอกเพราะฉะนั้นตากับสีเนี่ยตาสำคัญกว่าสี ไอ้ที่สำคัญเนี่ยเขาแปลอย่างนี้นะอัจฉตะเนี่ยอัจฉตะภายในเนี่ยนะ อัจฉตะมีกี่อย่างโยม สี่อย่างอัจฉตัจฉตะใช่ไหมก็คืออายตนะภายใน นะแล้วก็ นิยชตะนิยชตะหมายถึงว่าภายในของแต่ละคนแต่ละสันดาน มาถ้าพูดถึงนิยกัจฉตะเนี่ยนะนิยกัจฉตะเนี่ย ถ้าพูดถึงนิยกัจฉตะจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยนะเป็นภายในหมดนะ ถ้าเป็นนิยกัจฉตะโดยนัยยะของสติปัฏฐาน สติปัฏฐานพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเป็นภายในคือในตัวเรา ในภายนอกก็คือตัวคนอื่น นะนี่คือนิยกัจฉตะ แต่ถ้าเกิดอัจฉตัจฉตะ อายตนะภายในอยู่ที่ไหนก็ต้องเป็นภายใน อายตนะภายนอกอยู่ที่ไหนก็ต้องเป็นภายนอกนั่นเป็น อัจฉตัจฉตะ ภายในจริงๆส่วนวิสยชตะก็คืออะไร วิสยชตะคือ ผลสมบัติ โคจรชตะก็คืออารมณ์32ฌานจิตที่มีอารมณ์ภายใน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้อัจฉตะในที่นี้เนี่ยมาจากคำว่าอัตตะ นะอัตตะกับอัตถิ อัตถิเป็นอัจฉะ ใช่ไหมอัตถิเป็นอัจฉะบวกกับอัตตะก็เป็นอัจฉตะอัตถิแปลว่าเกื้อกูล นะอัตถิในที่นี้ไม่ได้แปลว่ายิ่งนะแปลว่าเกื้อกูลอัตตะคือจิตอัตตะมีความหมายกี่อย่างอัตตะ สี่อย่างคืออะไร อัตภาพคือร่างกาย นะจิต ก็คืออะไรบุคคล ย่อมฝึกตนบัณฑิตย่อมฝึกตนคือฝึกจิต ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตนในที่นี้หมายถึงจิตแล้วก็ตนเป็นที่พึ่งของตน ก็คือโลกียกุศลโลกุตระกุศล นะแล้วก็อัตตาของพวกเดรัจฉีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้อัตตะในที่นี้แปลว่าจิต หมายถึงจิตนะ อธิแปลว่าเกื้อกูลอัตตะหมายถึงจิตเพราะฉะนั้นเกื้อกูลแก่จิตโดยตรง จากกุศลทรูปกับสีใครเกื้อกูลกับจิตโดยตรง ต้องจักขุ ใช่ไหมเพราะเป็นที่เกิดของจิตเลยเป็นทวารของจิตเป็นที่เกิดของจิตแต่สีนี่เป็นเพียงอารมณ์ อารมณปัจจัยแต่ว่าจักขุสัทธะเป็นวัตถุปุเรชาตปัจจัย เพราะฉะนั้นจักขุสัทธะสำคัญกว่า นะเกื้อกูลกับจิตโดยตรงก็เลยเรียกว่าเป็นภายในส่วนรูปารมณ์นั้นเป็นอารมณปัจจัยเป็นภายนอก คราวนี้สลายตนะเนี่ยเราก็ยึดมั่นถือมั่นมากแท้ที่จริงแล้วมันคือปสาทรูปห้า และมนายตนะก็คือจิตจิตก็ได้แก่วิบาก32ดวงนะ จิตก็คือมนายตนะเนี่ยนะก็คือวิญญาณ32ดวงนี้เอง ใช่ไหมแต่พุทธเจ้าใช้คนละพยัญชนะเพื่อให้มีความสอดคล้องและความเป็นปัจจัยต่อกันนะ สลายตนะเมื่อมีอายตนะแล้วก็จะทำให้เป็นปัจจัยแก่ผัสสะมีการกระทบเมื่อมีตามีสีมากระทบผัสสะก็เกิด นะมีหูเสียงมากระทบผัสสะก็เกิดผัสสะเราสามารถสังเกตได้ไหมวันวันหนึ่งสนใจผัสสะมั้งหรือเปล่า มีผัสสะเกิดตลอดเวลาไหม มีตลอดเวลาเลย ผัสสะบางอย่างเราก็ชอบผัสสะบางอย่างเราก็ไม่ชอบ เช่นตอนนี้หลบแอร์ หลบแอร์เนี่ยคือไม่อยากจะมีผัสสะกระทบแอร์ ใช่ป่ะ นะนั้นโยมไม่ชอบผัสสะนี่นะ ก็ต้องทำปริญญาด้วย นั้นผัสสะเนี่ยเป็นการรับกระทบ นะอารมณ์ซึ่งเกิดพร้อมกันกับจิตเลยนะรวมธรรมะสามการน่ะก็คืออายตนะภายนอกกระทบอายตนะภายในเกิดวิญญาณรวมธรรมะสามประการก็เป็นผัสสะ ผัสสะก็เป็นปัจจัยแก่เวทนาโดยตรง แต่ผัสสะเป็นปัจจัยแก่ธรรมะอย่างอื่นด้วยเปล่า เป็นด้วยนะแต่ตอนนี้ให้เห็นถึงความสำคัญ นะเวทนาเนี่ยนะจะเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอุเบกขาก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับผัสสะ ถ้าเป็นสุขสัมผัสสะเวทนาก็เป็นสุขเวทนาถ้าเป็นทุกขสัมผัสสะเวทนาก็เป็นทุกขเวทนาถ้าเป็นอทุกขมสุขสัมผัสสะเวทนาก็เป็นอุเบกขาแล้วผัสสะขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับอารมณ์ที่มากระทบ แม้อายตนะภายนอกที่มากระทบกับอายตนะภายในไม่มีอัตตาตัวตนเลยเห็นไหม เราบังคับอะไรได้ป่ะ ไม่ได้เลยแต่ว่าเราเลือกได้เช่นเราไม่อยากเจอแอร์ เลือกได้ถามว่ามีเราเลือกจริงๆหรือเปล่า ไม่มีเลยนะเป็นจิตที่คิดไปเพราะว่าไม่ชอบความเย็น นะมันก็เลยทำให้มีความคิดว่าไม่เอาต้องไปนั่งตรงโน้นต้องไปนั่งตรงนี้มันเหมือนกับเราจัดการนะแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย เป็นจิตเป็นเจตสิก นะเป็นการสั่งสมของกุศลบ้างอกุศลบ้างนะ เวทนาความรู้สึกนี่เราก็ยินดียึดมั่นถือมั่นในสุขเวทนามากเราไม่ชอบทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนาเราก็ยังชอบอยู่นะ เพราะนั้นเนี่ยเราควรจะมาพิจารณาว่าเวทนาเนี้ยมันเกิดจากผัสสะโดยที่มีอารมณ์มากระทบกับวัตถุนะมีทวารก็ทำให้เกิดเวทนาพร้อมทั้งจิตนะนี่ไม่ใช่วิบากหมดเลยนะ นามเป็นใช้วิบากวิญญาณใช้วิบากนะมนายตนะเป็นวิบากภาษาเป็นวิบากเวทนาเป็นวิบาก นะอันนี้ผลของกรรมหมดเลย แต่ตอนนี้เริ่มจะเป็นอกุศลแล้วเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหา ตัณหาติดข้องในเวทนาเวทนาอะไร